Gladiator 2 กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้ครับ ฉะนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับคุณผู้ชม ผมเอจาก Channel The Moof ก็ขออนุญาตสรุปประเด็นเนื้อเรื่องจากภาคแรกให้คุณผู้ชมกันตามนี้ครับ Gladiator เป็นเรื่องราวในยุคสมัยของจักรพรรดิมาคัส ออเรเลียส ที่ขึ้นปกครองจักรวรรดิโรมันตั้งแต่ปี 161 จนถึง 180 พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 5 จักรพรรดิโรมันผู้ทรงคุณธรรมครับ แล้วก็ยังทรงเป็นนักปรัชญาแห่งลัทธิสโตอิก ที่สั่งสอนในเรื่องของการพัฒนาการควบคุมตนเอง และสร้างความเข้มแข็งในใจเพื่อเอาชนะอารมณ์ด้านลบ ส่งเสริมจริยธรรมและศีลธรรมของบุคคล เพื่อให้ปราศจากความโกรธ ความอิจฉาริษยาและความหึงหวง อีกทั้งยังเป็นการยอมรับแม้กระทั่งทาสด้วยว่าเป็นผู้เท่าเทียมกับคนอื่นๆ เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนเป็นผลผลิตของธรรมชาติ รากฐานแนวคิดเหล่านี้จะสะท้อนผ่านตัวละครมาคัสในเรื่องด้วยนะครับ ที่พระองค์ตกผลึกทางความคิดได้แล้วว่ากว่า 20 ปีแห่งการขึ้นครองราชย์พระองค์ได้พรากชีวิตไปมากมายจากการทำสงคราม และช่วงเวลาแห่งสันติภาพก็มีน้อยเหลือเกิน เกี่ยวกับประเด็นด้านสงครามจากข้อมูลบอกว่าในรัชสมัยของมาคัส ออเรเลียส จักรวรรดิโรมันต้องพบกับความขัดแย้งทางทหารมากมายเลยครับ ซึ่งเป็นผลมาจากแนวทางการปกครองของจักรพรรดิไพอัส ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์ก่อนหน้า ซึ่งพระองค์ยึดมั่นในการหลีกเลี่ยงการดำเนินการทางการทหาร เปิดโอกาสให้จักรวรรดิภายใต้อำนาจของโรมันกลับมาเข้มแข็ง พอมาถึงยุคสมัยของมาคัส ออเรเลียส การทำสงครามกับฝ่ายอื่นๆที่พร้อมจะแข็งข้อจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ยาก นอกจากนั้นรัชสมัยของพระองค์ยังต้องทำศึกกำราบชนเผ่าป่าเถื่อนแห่งเยอรมนีในช่วงปี 180 ด้วยนะครับ ซึ่งจุดสิ้นสุดของสงครามก็คือฉากเริ่มต้นของ Gladiator นั่นเอง ตัวเอกของเรื่องก็คือแม็กซิมัส ผู้บัญชาการกองทัพทางเหนือและกองทัพเฟลิกซ์ภายใต้จักรวรรดิโรมัน เขาเป็นนายพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโรมในช่วงเวลานั้นครับ แม็กซิมัสนั้นเลือกใช้การเจรจาให้ฝ่ายคนเถื่อนยอมแพ้ แต่เมื่อศัตรูปฏิเสธไมตรี การต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้น และก็เป็นฝ่ายจักรวรรดิโรมันที่ได้รับชัยชนะ สงครามพิชิตเยอรมนีสิ้นสุดลงจนได้ ยังไงก็ตามในรายละเอียดของฉากสงคราม ซีนบางซีนจะสอดแทรกข้อสังเกตที่น่าสนใจเอาไว้ เช่นฉากที่แม็กซิมัสพูดปลุกใจคณะอัศวินบนหลังม้า เขาบอกว่า 3 สัปดาห์หลังจากนี้เขาจะกลับบ้านไปเก็บเกี่ยวพืชผล ซึ่งก็คือความฝันและความหวังที่เขาจะได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว และเขาหวังว่าทุกคนในที่นี้จะได้ไปหรือว่าได้ทำในสิ่งที่ตนเองวาดหวังเอาไว้ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วพบว่าตนเองอยู่ตามลำพัง บนทุ่งหญ้าเขียวขจี แสงแดดส่องหน้า ก็ไม่ต้องตกใจกลัวไป เพราะอย่างน้อยพวกเจ้าก็ได้อยู่ในเอลิเซียม หรือดินแดนสวรรค์ตามความเชื่อของชาวโรมันนั่นเอง
If you find yourself alone, riding in green fields with the sun on your face, do not be troubled, for you are in Elysium, and you're already dead!
เอลิเซียมหรือที่รู้จักกันในชื่อทุ่งเอลิเซียนนั้นเป็นแนวคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายนะครับที่พัฒนาขึ้นตามกาลเวลาแล้วก็ยังคงความเชื่อนี้เอาไว้ โดยเฉพาะลัทธิทางศาสนาและก็ปรัชญาของกรีก ณตอนแรกเอลิเซียมถูกแยกออกจาก underworld ของเฮดิสครับโดยที่นั่นจะรับเฉพาะมนุษย์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าและก็วีรบุรุษคนสำคัญทว่าแนวคิดนี้เปลี่ยนไปนำไปสู่ความเชื่อที่ว่าผู้ที่สามารถเข้าสู่เอลิเซียมจะต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกโดยเทพเจ้า เป็นผู้ที่มีคุณธรรม มีความกล้าหาญ พวกเขาเหล่านี้จะคงอยู่ในทุ่งเอลิเซียน ใช้ชีวิตหลังความตายอย่างมีความสุข ความเชื่อนี้จึงคล้ายกับวาฮาร่าจากตำนานนอร์สนั่นเอง ทีนี้นัยยะจากคำพูดปลุกใจของแม็กซิมัสแด่ทหารผู้ติดตามของเขาก็คือ ไม่ว่าจะจบลงแบบไหนนะครับจะรอดหรือว่าจะตายในศึกครั้งนี้ มันก็จะมีแต่ความสุขรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า ทั้งความสุขที่ได้ไปยังเอลิเซียม และถ้ารอดไปได้ เราก็จะได้พบเจอความสุขที่เราวาดหวังเอาไว้เช่นตัวแม่ทัพที่จะได้กลับไปเจอลูกเมีย จุดสังเกตที่ 2 จะเป็นฉากเฉลิมฉลองเมื่อสงครามสิ้นสุดลงครับ คอมโมดัสจะเข้ามาทักทายพระเอกพร้อมกับเสนาบดี2คน พวกเขาจะพูดถึงระบอบการปกครองของโรมในช่วงต้นที่ใช้ระบอบสาธารณรัฐ กระทั่งนำไปสู่การขอความคิดเห็นจากแม็กซิมัสว่าเขาจะอยู่ฝ่ายไหนระหว่างระบบจักรพรรดิกับระบบสภาแผ่นดิน ซึ่งประเด็นนี้ก็จะเป็นหนึ่งในปมเนื้อเรื่องสำคัญของเรื่องด้วยครับ เกี่ยวกับระบอบการปกครอง หลังจากรวมอำนาจในแหลมอิตาลีได้แล้ว ชาวโรมันก็ได้สถาปนาการปกครองระบอบสาธารณรัฐขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้พลเมืองโรมันทุกคนทั้งชนชั้นสูง สามัญชนและทหาร มีส่วนร่วมในการปกครองด้วยการเลือกตั้งตัวแทนของกลุ่มเข้าไปบริหารงานแผ่นดิน เช่นการออกกฎหมายกำหนดนโยบายต่างๆ และการประกาศสงคราม นอกจากนั้นยังมีตำแหน่งกงสุลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับทำหน้าที่เป็นประมุขและบริหารการปกครองในทุกๆด้านระบอบการปกครองแบบสาธารณรัฐได้สร้างการมีส่วนร่วมให้กับพลเมืองโรมันทำให้สาธารณรัฐโรมันแข็งแกร่งมั่นคงและก็เจริญก้าวหน้า กระทั่งเมื่อโรมันขยายอำนาจครอบครองดินแดนอื่นๆอย่างรวดเร็ว มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงระบอบปกครองเป็นแบบจักรวรรดิโดยมีจักรพรรดิเป็นผู้มีอำนาจสูงสุด จักรพรรดิจะแต่งตั้งชาวโรมันไปปกครองอาณานิคมต่างๆทำให้สามารถควบคุมดินแดนเหล่านั้นได้โดยตรง ส่งผลทำให้จักรวรรดิโรมันมีอำนาจเข้มแข็งมั่นคงและก็ยิ่งใหญ่ทว่าระบบจักรวรรดิจะขึ้นกับตัวผู้นำค่อนข้างมาก ถ้าจักรพรรดิไม่เก่งไร้คุณธรรมก็จะมีลักษณะที่ปรากฏได้เห็นแบบเดียวกับในเรื่องนั่นเอง จักรพรรดิมาคัสนั้นรักแม็กซิมัสเสมือนเป็นลูกชายตัวเองครับ ในขณะที่ลูกชายที่แท้อย่างโคโมดัสนั้นกระหายอำนาจจนทำให้ผู้เป็นพ่อไม่อาจส่งต่อตำแหน่งผู้นำสูงสุดให้ได้ มาคัสจึงมีแผนจะแต่งตั้งให้แม็กซิมัสเป็นผู้สำเร็จราชการแทน แล้วคืนอำนาจให้กับประชาชนแห่งโรม ในความเข้าใจของผมก็คือ การเปลี่ยนจากระบบจักรวรรดิให้กลับไปเป็นระบบสาธารณรัฐอีกครั้ง ประเด็นขัดแย้งในเรื่องก็คือคอมโมดัสผู้เป็นลูกชายของจักรพรรดิมาคัสนั้นรู้ดีว่า พระบิดาจะไม่ส่งต่ออำนาจให้กับเขานำพามาซึ่งการสังหารพ่อตัวเองแล้วก็ขึ้นครองอำนาจแทนพ่อ คอมโมดัสยังต้องการความภักดีจากแม็กซิมัสด้วย เพราะพระเอกคือขุนพลที่ได้รับการยอมรับจากกองทัพครับ ทว่าแม็กซิมัสก็ปฏิเสธคำเชื้อเชิญ จนทำให้คอมโมดัสออกคำสั่งให้ทหารรักษาการลงมือจบชีวิตพระเอก ทีนี้ถ้าอิงจากข้อมูลประวัติศาสตร์ คอมโมดัสปกครองจักรวรรดิร่วมกับบิดา แล้วก็ได้เดินทางไปราชการณสถานที่ต่างๆร่วมกับพ่อ รวมทั้งการติดตามไปยังพื้นที่ทำสงครามด้วยครับ กระทั่งมาคัสเสียชีวิต จักรพรรดิคอมโมดัสก็ขึ้นปกครองจักรวรรดิโรมันตามลำพัง และแม้ว่าช่วงเวลานั้นจะมีความขัดแย้งทางด้านการทหารน้อยกว่าช่วงที่พ่อปกครอง แต่ว่าปมปัญหาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นภายในราชสำนักแทนครับ ตั้งแต่การวางแผนการลับ เกิดเป็นกลุ่มที่สมรู้ร่วมคิดเพื่อผลประโยชน์ของตนเองขึ้นมามากมาย แนวทางการบริหารของคอมโมดัสจึงเป็นสไตล์ของผู้นำเผด็จการ สั่งประหารคนตามใจชอบ จนพัฒนาไปสู่การสร้างความเชื่อให้ผู้คนเทิดทูนตนเอง โดยเฉพาะการนำเอาเทศกาลการต่อสู้ Gladiator กลับมาอีกครั้ง ยุคสมัยของจักรพรรดิคอมโมดัสสิ้นสุดลงในปี 192 หรือว่า 12 ปีหลังจากจักรพรรดิมาคัสสิ้นพระชนม์คอมโมดัสถูกลอบสังหารครับ โดยหลังจากการเสียชีวิตของเขา สภาแผ่นดินได้ประกาศให้เขาเป็นศัตรูของสาธารณชน พร้อมกับทำลายรูปปั้นและก็สถาบันต่างๆที่คอมโมดัสออกคำสั่งให้สร้างขึ้นมาจนสิ้น ฉะนั้นถ้าอิงจากไทม์ไลน์ในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ที่แม็กซิมัสถูกหักหลัง คอมโมดัสออกคำสั่งให้สังหารครอบครัวของพระเอกจนทำให้เขากลายเป็นทาสผันตัวเองมาเป็นนักสู้ Gladiator จนท้ายสุดก็ได้กลับมาเผชิญหน้ากับศัตรูคู่แค้นอีกรอบ ระยะเวลาทั้งหมดนี้ก็คือ 12 ปี แม็กซิมัสจบชีวิตคอมโมดัสในสนามประลอง Gladiator ครับ ในขณะที่บาดแผลที่เขาได้รับก็ทำให้พระเอกสิ้นลมหายใจเช่นกัน ก่อนตายแม็กซิมัสได้ใช้ลมหายใจสุดท้ายส่งต่อคำสั่งของจักรพรรดิองค์กร ถึงเจตจำนงที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน เมื่อสิ้นคำพูดพระเอกก็ได้เดินทางไปยังโลกหลังความตายตามความเชื่อของเขา แม็กซิมัสได้หวนคืนสู่บ้านที่มีภรรยาและก็ลูกของเขารออยู่ เกี่ยวกับแม็กซิมัสก็เป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นนะครับ เขาไม่ได้มีตัวตนในประวัติศาสตร์ รวมไปถึงไทกริสออฟกอลคู่ต่อสู้คนสำคัญในสนามประลองก็เป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นเช่นกัน legacy ของแม็กซิมัสจะถูกส่งต่อไปยังลูเชียส ลูกชายของลูซิเลียธิดาแห่งจักรพรรดิมาคัส ลูซิเลียนั้นมีสัมพันธ์บางอย่างกับพระเอกนะครับ เราจะรับรู้ได้ว่าทั้งสองแอบหลงรักกัน กระทั่งใน trailer ตัวล่าสุดของ Gladiator 2 ก็มีการเฉลยกับคนดูนะครับว่าลูเชียสก็คือลูกของแม็กซิมัสกับลูซิเลีย ซึ่งลูเชียสจะเป็นตัวเอกในภาคต่อไปด้วย นอกจากนั้นนักแสดงที่จะมารับบทลูซิเลียก็ยังเป็นคอนนี่นิวสันที่เคยรับบทนี้ใน Gladiator ภาคแรก คำถามต่อมาก็คือนะเพโดร ปาสคาลรับบทเป็นใครในเรื่อง ผมไปค้นมาให้เขาบอกว่าตัวละครดังกล่าวมีชื่อว่ามาคัส อาเคเชียส เขาคือขุนศึกของโรมที่เคยได้รับการฝึกฝนภายใต้การดูแลของแม็กซิมัส จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปมาคัสได้กลายมาเป็นผู้นำในการบุกรุกรานนูมิเดีย ศึกในครั้งนั้นทำให้ลูเชียสต้องกลายเป็นทาสเช่นเดียวกับพ่อของเขา ชะตาชีวิตของลูเชียสจึงดำเนินรอยตามแม็กซิมัสผู้เป็นพ่อ และเขายังหมายมั่นจะล้างแค้นมาคัสให้ได้ด้วย ในด้านของไทม์ไลน์ถ้าอิงจากประวัติศาสตร์ ช่วงเวลาของ Gladiator 2 น่าจะเกิดขึ้นในช่วงปี 211 เป็นต้นไป หรือประมาณ 20 ปีนับจากภาคแรกครับ โรมณช่วงเวลานั้นปกครองโดยใช้จักรพรรดิร่วมกัน 2 คนระหว่างคาราคัลล่าและเกตาสองพี่น้องผู้เป็นลูกชายของจูเลียดอมนาภรรยาของจักรพรรดิองค์กร ส่งผลทำให้ผู้ที่มีอำนาจโดยแท้จริงก็คือจูเลียที่คอยชี้นำลูกของเธอครับ ปัญหาก็คือการปกครองด้วยระบอบจักรพรรดิ2คนนั้นค่อนข้างมีปัญหา เพราะว่าคาราคัลล่าและเกตาแบ่งแยกตัดขาดกันอย่างชัดเจน จะมาเจอกันได้ก็ตอนที่แม่อยู่ด้วยเท่านั้นทว่าการตีความในฉบับภาพยนตร์ก็คงต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไง อยากได้สินค้า IT ก็ต้องไปที่ Advice นะครับที่มีทั้งสมาร์ทโฟน โน้ตบุ๊ก PC อุปกรณ์คอมพิวเตอร์มากมายให้เลือกซื้อ ของดีคุณภาพเชื่อถือได้ พร้อมกับบริการหลังการขายยอดเยี่ยม สั่งซื้อแบบออนไลน์ใช้โค้ด The Moof เป็นส่วนลดได้ด้วย Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Hover 2.0 แว่นกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แว่นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Ophtus ที่ใช้วัสดุนิตินอล วัสดุทางการแพทย์คุณภาพสูงนะครับ โดยดีไซน์ยอดนิยมทว่าเป็นกรอบแว่นที่ทนทานกว่าใครเพื่อน การันตีความปลอดภัยและความแข็งแรงในราคาเพียง 2,490 บาทรวมเลนส์สั่งซื้อได้แล้วทั้งทางหน้าร้านและก็ Official Page ของ Ophtus นะครับ ข้อสังเกตสุดท้ายก็คือพฤติกรรมของแม็กซิมัสที่มักจะเอามือไปหยิบดินขึ้นมาดมทุกครั้งก่อนต่อสู้คำอธิบายเรื่องนี้ก็จะมีตั้งแต่การบอกเล่าของตัวแม็กซิมัสเอง ที่บอกกับควินทัสเพื่อนของเขาในฉากเฉลิมฉลองว่า ดินทำความสะอาดได้ง่ายกว่าเลือดมากๆ
Maximus the farmer. I still have difficulty imagining that.
You know, dirt cleans off a lot easier than blood, Quintus.
หรือว่าการที่มือเปื้อนดินยังทำให้เราสามารถจับดาบได้กระชับยิ่งขึ้น ดินยังทำให้พระเอกสามารถเชื่อมโยงกับบ้านเกิด เพราะดินกับชาวไร่ชาวนาคือของคู่กัน ซึ่งพระเอกก็อยากกลับไปเป็นชาวไร่เมื่อสิ้นสุดสงคราม การได้ดมกลิ่นดินจึงทำให้เขาคิดถึงบ้าน คิดถึงความหวังที่วันหนึ่งเขาจะได้กลับไป แล้วมันยังเป็นเครื่องเตือนใจของพระเอกให้นึกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัว และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาจะช่วยเติมเต็มข้อมูลต่างๆ ให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวของ Gladiator ได้มากยิ่งขึ้น ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ